พบกับผม Toze Channel ช่วงสุดท้ายนะครับของไทยแลนด์แบงค์เที่ยวสุดขีด นะในส่วนของอว.แฟร์ สุดท้ายนะ หอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับโอ้โห นาโนฟิล์มเลยนะ ไม่ธรรมดา งานวิจัยเลยนะ ใช่มีคนยืนอยู่ นี่ครับตลาดนัดอว.ใช่ครับฟิล์มคาร์บอน ใช่ใช่ คือแบบการเคลือบฟิล์มคาร์บอนเสมือนเพชรสำหรับบรรจุภัณฑ์สมัยใหม่ ขึ้นยั่งยืนยั่งยืนยั่งยืนนี่ครับตลาดนัดอว.โอ้โหเพียบเลยครับ นี่แสงซิงโครตรอน ใช่อันนี้ แม่สีใช่ครับ สถาบันวิจัยแสงซิงโครตรอนองค์การมหาชนองค์การมหาชนนะ เป็นหอภาพยนตร์อ่ะหอภาพยนตร์องค์การมหาชนเหมือนกัน ใช่ครับ อยู่ที่ตำบลป่ายุบในอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองครับ ได้นี่ทิศเหนือฝั่งนี้นะว่าอันนี้ด้านนี้ทิศเหนือ นี่ ตัวเต็มๆอยู่นี่ใช่ครับ ต้องเอาแค่นี้พอ ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ แมสซี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้หมูเด้งเหรอน่ารัก ใช่นี่ครับด้านนี้ครับเห็น2ตัวเลยครับ ใช่ครับเขามีแบบจำลองด้วยครับอันนี้ โอ้โหรถไฟฟ้าจำลอง นี่ ไม่ธรรมดาทีเดียว นี่ครับผมมาเนี่ยแบบสายนักวิจัย โอ้มีเครื่องคิดเลขด้วย นี่ พระอาทิตย์ด้วยครับ โอ้โหนักวิทยาศาสตร์เยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์เฟลมิง ทิมเบอร์เนอร์ลี ไมเคิลฟาราเดย์ นี่แล้วก็คนนี้ครับโดโรธีฮอดกินอลันทูริง โรสลินแฟรงคิน แฟรงค์วิทเทล แล้วก็อันนี้โอ้โหอะไรครับนี่ สตีเฟนฮอว์กิงโอ้โห แล้วก็อาดาเลิฟเลส แล้วก็อันนี้ครับใครเอ่ย อ๋อไม่มีรูปใครเลยนะครับเป็น Lender of Research Science and Innovation นะครับแล้วก็เอ็ดเวิร์ดเจนเนอร์ นะครับแล้วก็เฮนรี่คาเวนดิช แล้วก็เออร์เนสต์รัตเทอร์ฟอร์ดก็เคมีใช่ครับรัตเทอร์ฟอร์ด แล้วก็ปีเตอร์แมนส์ฟิลด์ ใช่ปีเตอร์แมนส์ฟิลด์นะครับแล้วก็ฟรานซิสคลิก นะครับแล้วก็จอห์นสโนว์นะครับ โอเคได้ประมาณนี้ โอ้โห British Embassy Bangkok โอ้โหอะไรเนี่ย หรูหรา อลังการโอ้โหเป็น หยดสารเคมีกันเลยทีเดียว นี่ครับอันนี้อยู่ที่4ใช่ไหม อยากลองวัดดูไหมว่าจะได้เลขเท่าไหร่ ลองดูครับ เรด ไป9แรงกว่านี้นะ โอ้โหจะหักเอา ได้ อยู่ที่10แล้วกันนะในประมาณนี้นะครับโอเคลองเล่นๆดูนี่อยู่แต่ Kingdom นี่มีโอ้ถ่ายรูปด้วยนะ ทุนนี้ที่รอคอย โอ้โหมีหอไอเฟลด้วยนะปารีสด้วยนะครับ อ๋อนี่ไปแล้วตอนนี้เจอไปแล้วครับ ก็ที่ผมขอคุณผู้ชมพักเบรกนี่แหละเพราะผมเจอมัสคอตคู่นี้แหละครับ ใช่
ใครตอบได้หนึ่งสองสามยกมือ ยานอะไรคะ ไม่ได้แอบใบ้เลยนะ ยานอะไรคะ ตอบได้ไหมตอบได้ไหม
นี่มีตอบคำถามแล้วนะครับตอนแรกอยู่
อ่ะใครตอบได้หนึ่งสองสามยกมือ
ตรงนี้ไปนี่แล้ว
ยานอะไรนะคะ ฮามายุ ฮายาบูสะสองถูกต้องค่ะ
นี่
รับของรางวัลไปเลย โอ้โห เก่งมากมากๆ
จะหมดแล้วครับจะหมดแล้วแต่สกิลเลน
นะคะนำกลับมาโดยยานฮายาบุสะสองค่ะ ทุกคนค่ะขออีกหนึ่งคำถามได้ไหมคะ เราใช้ระยะเวลาในการเดินทางและปฏิบัติภารกิจ กี่ปี โอ้โห เอาใหม่ เอามือแตะไว้ที่หู ทุกคนเอามือแตะไว้ที่หู เราใช้ระยะเวลาเดินทางและปฏิบัติภารกิจทั้งสิ้นกี่ปีหนึ่งเดี๋ยวเอาไว้ที่หูหนึ่งสองสามยกค่ะอ่ะด้านนี้
ชิ้นส่วนจำเพาะน้อยริวกู
6 ปี
6 ปีเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่ะแจกเลยแจกเลยขอบคุณค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามีคำถามต่อ เดินตามกันมาได้เลยนะคะ
ริวกู
เดี๋ยวเราจะมาค่ะที่จุดต่อมากันบ้างจุดนี้นะคะจะเป็น Radio Frequency นะคะซึ่งจะเป็นค่ะเทคโนโลยีในเรื่องของคลื่นวิทยุค่ะ ในทางดาราศาสตร์นะคะไม่ใช่คลื่นเสียงแต่เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะที่เดินทางได้ในสุญญากาศตาเราเนี่ยมองไม่เห็น แต่คุณสามารถมาสัมผัสกับเสียงได้ มีใครอยากฟังเสียงของเอกภพไหมคะ อยากลองฟังไหมคะ อันนี้ตาเรามองไม่เห็นนะ แต่เรามีมาให้ทดลองฟังด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะน้องๆสามารถมาลองฟังเสียงของเอกภพได้
หอดูดาวแห่งชาติ
จะเป็นสัญญาณของวัตถุบนท้องฟ้านั่นเองค่ะ สามารถมาฟังกันได้แล้วก็รับแสดงไปเลยอีกหนึ่งดวงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อทางด้านโน้นเลยแบบไวๆนะคะสำหรับทางด้านนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย
ดอยอินทนนท์
ในโซนของ Advanced Technology ค่ะ จะเป็นเทคโนโลยีกล้องโทรทัศน์ฝีมือคนไทยลูกๆค่ะเคยไปดูดาวกันไหมคะ
สองคนนี้ครับ เจอพี่หมีกับ นัก อวกาศกับ
เคยไปดูดาวกันไหม
นี่เด็กใส่แว่น
ทางนาริสเองเนี่ยเรามีหอดูดาวค่ะ ทั่วทั้งภูมิภาคของประเทศเลย
หอดูดาว
มีด้วยกัน 5 จังหวัดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนครราชสีมา
การสอดแทรกการแทรกสอดระยะไกล
ขอนแก่นค่ะฉะเชิงเทราสงขลาแล้วก็พิษณุโลก แต่ความพิเศษเลยค่ะคือตอนนี้ทางนาริสของเราเองค่ะ ได้ริเริ่มทำการพัฒนากล้องโทรทัศน์ฝีมือคนไทยค่ะ ซึ่งการที่เราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองนะคะหนึ่งเลยจะช่วยลดค่าใช้จ่าย
ได้ โอเค มากๆไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม
นะลดต้นทุนและที่สำคัญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
เรานะคะอยากจะก้าวข้ามค่ะในเรื่องของขีด